เรามาเอาใจสายมอเตอร์ไซค์กันบ้างนะครับผมกับบูธ Kawasaki มอเตอร์ประเทศไทยกันบ้างครับ ผมเชื่อว่าที่นี่ฮะก็มีมอเตอร์ไซค์สำหรับหลายท่านนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสายซิ่งสายออฟโรดหรือว่าสายนั่งชิลๆสบายๆนะฮะกับมอเตอร์ไซค์สไตล์คลาสสิกไงก็มีโปรโมชั่นให้แน่นอนครับ เรามาคุยกับผู้บริหารกันเลยดีกว่า ลุย และตอนนี้ผมอยู่กับคุณพรชัยตั้งธัญมนครับ ผู้จัดการฝ่ายวางแผนการขาย Kawasaki มอเตอร์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่แมทธิวครับผม
มาอยู่กันที่บูธ Kawasaki นะฮะ โอ้โหมีมอเตอร์ไซค์ที่หลากหลายอีกแล้วนะครับผมรวมไปถึงสิ่งที่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ก็คือมีเจ็ตสกีด้วย
ครับผม ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับ
แต่สิ่งที่ผมอยากรู้นะฮะว่าคันหลังนี้นะฮะเป็นอย่างไรบ้างครับ เห็นเป็นน่าจะเป็นไฮไลท์ของงานในในปีนี้นะ
ใช่ครับ เป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยนะครับสำหรับตัว Eliminator นะครับเพราะเราก็เพิ่งมีแคมเปญเฉลิมฉลอง
ครับ
นะครับเพราะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมียอดเป็นบิ๊กไบค์นะครับที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่ง
เอาเหรอว้าว
ใช่ครับสำหรับรุ่นนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ หกพันคัน
โอเค โอ้โหทำไมถึงคิดว่าขายดีขนาดนี้ฮะ
ครับเพราะว่าจริงๆด้วยความที่มันขับขี่ง่ายนะครับแล้วก็มือใหม่ก็ขับขี่ได้นะครับเหมาะกับทั้งผู้หญิงผู้ชายขี่ได้หมดเลยครับรุ่นนี้ใช่ครับ
โอเค อ่า อ่าฮะแรงดีแต่ว่าก็ยังก็ยังขับขี่ง่าย
แรงดี ขับขี่ง่ายควบคุมง่ายใช่ครับผม
นะครับผม ปีนี้มีมีให้เลือกกี่สีครับ
สำหรับตอนนี้มีสองสีครับมีสีดำกับสีขาวครับผม
สองสี สีดำกับขาวนะครับผม
ใช่ใช่ครับผม
Eliminator ตัวนี้ครับอยู่ที่กี่ซีซีครับ
ตอนนี้อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าซีซีครับ
สามร้อยเก้าสิบเก้าซีซีนะครับ
สี่ร้อยซีซีใช่
โอ้โหและสำหรับในปีนี้ในมอเตอร์โชว์มีแคมเปญหรือโปรโมชั่นอะไรไหม
ใช่ครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษในช่วงงานเลยครับก็เป็น gift voucher คูปองเงินสดนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับแล้วก็ประกันรถหายใช่ครับ
โอเค นอกจากคันนี้แล้วฮะที่ขายดีสุดๆแล้วฮะคันอื่นที่น่าจะตามๆมาครับมีรุ่นไหนบ้างที่อยากจะนำเสนอ
ได้ครับแล้วก็สองรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นใหม่ที่เราเพิ่งเปิดตัวกันไปเลยครับพี่แมทธิวนะครับก็คือตัว
โอเค
แซด เอ็กซ์ เท็น อาร์นะครับ
ครับ
Ninja แซด เอ็กซ์ เท็นอาร์
โอ
กับตัว ดับเบิลยู
้
แปดร้อย ครับผม
นี่สองคันสองสไตล์นะครับผมเริ่มจาก Racing ก่อนดีกว่าครับ
ได้ครับ
มีทีเด็ดยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับ Super Sport คันนี้แน่นอนครับเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นะครับก็เรียกว่าตัวพันซีซีอีกนิดนึงบวกให้ก็พัน
อืม ว้าว
ซีซี เลยนะครับก็แรงถูกใจแล้วก็ชุดเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาแบบจัดเต็มแน่นอนครับ
จะเต็ม
จัดเต็ม
ทุกอย่างนะรวมไปถึง safety ด้วยก็มีแน่นอนฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ มีแน่นอนครับผม
โอ้โหจัดไปครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สำหรับคันนี้นะครับอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ
แสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับโปรโมชั่นเปิดตัวนะครับก็เป็น
อือ ครับ
gift voucher นะครับคูปองเงินสดมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็ประกันชั้นหนึ่งครับผม
โอเค อ่าโอเคก็นำไปเป็นส่วนลดได้เลยนะครับผม
ใช่ครับผม
มาฝั่งนี้นะครับผม
ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นสไตล์คลาสสิกนะครับ ดับเบิลยู แปดร้อย นะครับเพิ่งเปิดตัวในงานนี้เหมือนกันนะครับผมถ้าท่านที่สนใจนะครับก็มีโปรโมชั่นเช่นเดียวกันนะครับ
yeah ว้าว อ่า
มูลค่า gift voucher มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็เป็นประกันชั้นหนึ่งเช่นเดียวกันครับ
ว้าว เยี่ยมเลยเขาบอกว่าคันนี้นะฮะเป็นสไตล์คลาสสิกที่ขับขี่สบายขับในเมืองก็ดีต่างจังหวัดก็เยี่ยม
ใช่ใช่ครับแล้วก็สีนี้เป็นสีใหม่ที่เราไม่เคยมีมาก่อนด้วย
ไง โอเค
นะครับ
เยี่ยมเลยนะครับผมมาถึงอีกหนึ่งคันครับอีกหนึ่งสไตล์ของ
ครับ
Kawasaki ปีนี้ครับนี่คือรุ่นอะไรครับ
เค แอล เอ็กซ์ สองสามศูนย์ Sherpa ครับที่แมที่ใช่ครับ
เชอร์ป้านะครับโหจริงๆเหมาะกับออฟโรดหรือว่าขับในเมืองหรือยังไงดีฮะคันนี้
จริงๆ ขี่ได้ทั้งในเมืองทั้งออฟโรดเลยครับ ด้วยคอนเซปต์ของตัวรถ from town to trail
Town to Trail โอเค
ใช่ครับขี่ได้ทั้งสองแบบไปได้ทุกที่ครับ
ไปได้ทุกที่ เยี่ยมเลยนะฮะสำหรับคันนี้ครับราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
อ่าอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับมีแล้วก็ในงานก็มีโปรโมชั่นแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ ในงานก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับผม
นี่ฮะ
อยู่ที่ Gift Voucher ห้าพัน บาทนะครับ
ครับผมจัดไปครับก็เรียกว่ามีโปรโมชั่นสำหรับทุกคันเลยของ Kawasaki ในปีนี้ครับแล้วก็มีให้เลือกเยอะจริงๆฮะหลายสีไหมครับคันนี้ที่มีให้เลือก
ใช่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  มีสีเดียวเลยครับครั้งนี้เข้ามาใช่ครั่บ
มีสีเดียวเลยอาโอเคก็คือเป็นรุ่นพิเศษที่เรียกว่าเป็นเชอร์ป้า
ใช่ครับ ใช่ครับผม ก็รุ่นนี้มีน้ำหนักเบานะครับ เพียง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลกรัมเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับเบาะก็ไม่ได้สูงมากนะครับ
อ่า
ก็สายลุยสามารถขี่สบายๆได้เลย
สายลุยคล่องแคล่วด้วยนะฮะขับในเมืองก็ดีนะครับสำหรับปีนี้อยากให้ฝากบูธ
ใช่ครับผม
Kawasaki ให้กับทุกท่านครับ
ครับก็อยากเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมบูธจักรยานยนต์ Kawasaki นะครับเพราะเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะครับนอกจากมอเตอร์ไซค์แล้วในปีนี้เราก็มี เอ ที วี แล้วก็เจ็ตสกีมาจัดแสดงด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็โปรโมชั่นแบบจุกๆแน่นอนนะครับผม
อ่า ของดีเพียบครับผมขอบคุณมากครับคุณหกครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่น่าสนใจครับในบูธ Kawasaki มอเตอร์ประเทศไทยแล้วนะฮะใครอยู่ที่มอเตอร์โชว์ปีนี้อย่าลืมแวะมาชมมอเตอร์ไซค์ที่นี่ครับผม